หนุ่มเล่นพิเรนนะครับทำโคโรนาไวรัส challenge นะครับเลียโถส้วมนะครับสุดท้ายเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับเขานะครับ แหล่งข่าวนะครับเปิดเผยว่านะครับหนุ่มพิเรนรายนี้เนี่ยติดโควิด สิบเก้า นะครับเป็นหนุ่มวัย ยี่สิบเอ็ด ปีนะทวิตข้อความเนี่ยขนาดนอนอยู่ในโรงพยาบาลนะเพื่อรักษาการติดเชื้อนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนะครับเว็บไซต์ Daily Mail นะครับรายงานว่าหนุ่มพิเรนเนี่ยเลียโถส้วมนะครับในการทำโคโรนาไวรัส challenge นะครับเจอดีนะครับติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่นะครับไม่กี่วันหลังจากที่เขาโพสต์คลิปวิดีโอเลียโถส้วมนะครับ ข่าวระบุว่าชายดังกล่าวเนี่ยชื่อว่านาย ลาสนะครับวัย ยี่สิบเอ็ด ปีนะจากเมืองเบเวอร์ลี่ฮิลล์รัฐแคลิฟอร์เนียนะครับสหรัฐอเมริกานะครับทวิตข้อความกับภาพตัวเองเนี่ยอยู่ในเตียงโรงพยาบาลแห่งหนึ่งพร้อมบอกว่าตัวเองเนี่ยติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะและก็เข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลนะครับ โดยก่อนหน้านั้น ห้า วันนะครับนายลาสเนี่ยได้โพสต์คลิปวิดีโอนะทำโคโรนาไวรัส challenge ด้วยการเลียโถส้วมนะครับซึ่งเป็น challenge ที่กำลังโด่งดังบนโลกออนไลน์อยู่ในขณะนี้นะครับแล้วก็ทั้งนี้เนี่ยการทำ challenge ดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นจากที่เน็ตไอดอลสาวคนหนึ่งนะครับทำโคโรนาทำ challenge โคโรนาไวรัสเหมือนกันนะโดยการเลียฝาโถส้วมบนเครื่องบินนะบนเครื่องบินนะครับโดยบอกว่าให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันแชร์ภาพดังกล่าวออกไปเพราะไม่เพราะไม่ต้องการให้คนใส่ใจกับโควิด สิบเก้า มากนักนะพร้อมระบุในแคปชั่นว่านี่คือวิธีการรักษาความสะอาดอย่างถูกต้องบนเครื่องบินนะโอ้โห พูดง่ายๆว่าเป็นไวรัลที่กำลังโด่งดังเลยนะสำหรับคลิปนี้นะครับ ใครฟังข่าวนี้แล้วเนี่ยก็อย่าคิดพิเรนแบบหนุ่มรายนี้นะครับเพราะว่าไวรัสเนี่ยไม่เคยล้อเล่นกับใครนะไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่นะจะเป็นราชวงศ์หรือว่าเป็นคนขับแท็กซี่หรือว่าใครนะก็สามารถติดโคโรนาไวรัสได้เหมือนกันนะครับก็ก่อนจบคลิปนะครับก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งทางช่องของเราไว้นะครับแล้วก็กลับมาพบกับการอัปเดตข่าวได้ที่นี่นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ